สวัสดีคนเล่น Anime Vanguards ทุกคนนะครับ ผม TARLO เอง แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวและ showcase เกี่ยวกับตัวละครอย่าง Ultimate Gohan ในนั่นเองนะครับผมตัวละครอย่าง Ultimate Gohan นะครับเป็นตัวละครที่เราสามารถหาได้จากการ ลง summon เอ้ยจะเรียกว่าลงก็ไม่ใช่ เรียกว่า summon ปกติแล้วกัน ก็ก็เป็นโอกาสที่จะมาอยู่หน้าตู้บ้างอะไรอย่างนี้บ้างอยู่ในตู้ summon ปกติเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ ระดับ mythic นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นธาตุ blast ด้วยเช่นกันนะครับผมสามารถ Ascension ได้นะ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ Ascension นั่นเองนะครับ แล้วก็ stat ของผมจะเป็น Z บวกทั้งหมดนะครับ ตัวละครนี้ก็ถามว่าถามเอ่อเขาเรียกว่าหายากหรือทำยากไหมก็ไม่ได้ทำยากเนอะก็คือของ Evo ทุกอย่างนะครับสามารถหาได้จากการลง Legend Stage นั่นเองนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเนอะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวและ showcase ให้ดูเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ Passive จะเรียกว่าไงดี เดี๋ยวผมขอเอาตัวอย่าง โกจิต้ามาแล้วกัน มาพ่วงมาด้วยเนาะ passive อย่างแรกนะครับ โดยถ้าเกิดเราเล่นตัวของ Gohan นะครับ เป็นไปได้ให้วางตัวอื่นที่ไม่ใช่ Gohan ก่อนนะครับ ที่เป็นตัว damage นะ ก็สมมุติเราวางตัวเงินอะไรครบแล้วใช่ไหม ก็วางตัวอย่างโกจิต้าหรือตัว damage อื่น หรือตัวอะไรก็ตามแต่ที่เป็นตัว damage ที่ไม่ใช่ตัวตังนะครับผม passive แรกก็จะทำงานทันทีก็คือ Gohan จะ summon มาด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอขายทิ้งไปแล้วกัน แล้วก็ไปวาง Gohan ไว้ข้างหน้านะ โดยปกตินะครับผมตัวอย่าง Gohan ค่าวางอยู่ที่ สองพันสองร้อย และวางได้สูงสุด สี่ ตัวนะครับ อ่ะผมขอวางไว้ก่อนนะ แล้วก็ Gohan จะตีเป็นเส้นตรงในตอนแรกนะครับผมตีประมาณ สองถึงสามฮิตในท่าแรกนะ ในท่า beam ของมัน เรามาดู passive กันก่อนแล้วกัน ใน passive นะอย่างที่ผมบอกไปใน passive แรกเนาะ Justice Alive นะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางตัวละครที่ไม่ใช่ตัวฟาร์มนะครับ เป็นตัวแรกตัวอย่าง Gohan จะตามมาด้วยนั่นเอง สมมุติก็คือเราอย่างที่ผมทำไปเมื่อกี้ เราจะได้ตัว Gohan มาแบบฟรีๆเลยนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องเสียเงินในการวางนั่นเองนะครับสองพันสองร้อยก็คือเป็นฟรีๆไปเลยนั่นเองนะครับผม ส่วน passive ที่สามเอ้ย passive ที่สองนะครับ ก็จะได้ตอนอัปเกรดที่สามนั่นเอง เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันเนาะ เรามาอัปเกรดกันเลยครับ ใช้เงิน สองพันหกร้อย ในการอัปเกรดนะครับผมจะ damage เพิ่มขึ้นเวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนะครับผม สองพันหกร้อย ขึ้นขั้นที่สองใช้ สามพันสองร้อย นะครับผมเวลาก็เท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นเนาะ อัพไปครับ ขั้นสองขึ้นขั้นสามนะจะเปลี่ยนท่าเป็น Justice Rush นะครับผมจะใช้เงิน สี่พันห้าร้อย ในการอัปเกรดเนาะแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเวลาลดลงระยะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ขออัพไปเลย เปลี่ยนจากเส้นตรงกลายเป็น Circle นะครับผมและตัวอย่าง Gohan นะครับผม passive ที่สองก็จะทำงานก็คือ potential unleash นะครับผม ก็คือตัวของ Crit Chance เนี่ยหรือตัวของ Crit Rate เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ การในการโจมตีต่างๆ หรือขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองถ้าเกิดติด cri เนี่ยก็จะได้ตัวของ damage มาเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดติด cri อีกทีหนึ่งก็จะได้ตัวของการสถานะมาฟรีๆนะครับผมเป็นเวลาสิบวินั่นเองนะครับผมแล้วก็จะ cooldown เป็น local ด้วยนั่นเองสามวินะครับผม ก็เป็นตัวละครที่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะถ้าเกิดดูในเรื่องของ passive แต่ก็ เรียกว่าไม่ได้หวือหวามากมายแล้วกันนะครับ ในตัวของ Gohan นะครับผม อันนี้ผมขอพูดไว้ก่อนนะ เพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้มีมากมายอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดได้ trade ดีๆ หรือ trade โมนาดมาด้วยอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะครับผม อันนี้ผมพูดไว้ก่อนเฉยๆ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน มา เรามาเริ่มอัปเกรดกันต่อครับ ก็คือขั้น สาม ขึ้นขั้น สี่ นะครับ จะใช้เงิน ห้าพันเจ็ดร้อย ในการอัปเกรดเนาะ damage เพิ่มขึ้นระยะเท่าเดิมระยะเพิ่ม เอ้ย เวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม อัพต่อครับ ขึ้นต่อไปใช้ตัวของเงินเนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม ขึ้นไปขั้น ห้า ห้า เนาะ ขั้นที่ ห้า แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น เวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนะครับ ขั้น ห้า ขึ้นขั้น หก ใช้เงิน เก้าพันแปดร้อย ในการอัปเกรดเนาะ damage เพิ่มขึ้น เวลาลดลงระยะเพิ่มขึ้นนะครับ ตีเร็วนะ ดูเป็นตัวตีเร็วมากเลย ต่อไปก็เป็นขั้น หก ขึ้นขั้น เจ็ด นะครับ จะเปลี่ยนท่าเป็น Ultimate Rush นั่นเองนะครับผม damage ก็จะใช้ไอ้ตัวของเงินเนี่ยจะใช้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ในการอัปเกรดเนาะ ส่วน damage เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หมื่นหกพัน เป็น สองหมื่นสามพัน เวลาเพิ่มขึ้นนะเป็น ห้า เลยเป็น ห้า วิเลย แล้วก็ระยะเนี่ยเป็น สามสิบแปดจุดเก้า นั่นเองนะครับผม เพิ่มขึ้นมานะ จาก Circle เมื่อกี้นะครับ ก็เพิ่มมาประมาณนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่นะ ก็จะตีเป็น Circle นะครับผม แล้วก็กระจายไปด้านหลังด้วย เพราะว่ามีท่า ขึ้นเต่านะครับผม ประมาณนั้นนะ ต่อไปครับขั้น เจ็ด ขึ้นขั้น แปด นะครับ เจ้าจะใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ในการอัปเกรด damage จะเพิ่มขึ้นนะครับผม เวลาลดลงระยะเพิ่มขึ้นนั่นเอง อ่ะ อันนี้คืออัพตันและไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ อย่าง Gohan เพราะว่าตัวละคร ตอนแรกผมนึกว่าตัวละครมันจะเก่งมากๆนะครับผม เพราะว่าเออ มันน่าจะมันเป็นตัวอวยใน ถ้าจะเป็นตัวอวยในภาคนั้นนะเพราะว่ามันเป็น Ultimate Gohan อ่ะ เออ นั่นแหละ แต่สรุปแล้วก็คือ passive จะมีแค่ สอง อย่างนะครับ ก็คือไอ้ Justice Alive แล้วก็ Potential Unleashed นั่นเอง ตัวละครนี้ไม่มีอะไรมากก็คือวางฟรีนะครับผม เมื่อวางกับตัวที่เป็น damage ตัวแรกนะครับผม แล้วก็อ้อผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่ง ตัวของ passive แรกนะครับ จะทำได้ก็ต่อเมื่ออ่าจะเรียกว่าไง จะเรียกว่าทำได้แค่หนึ่งแมตช์หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถสแปมได้นั่นเองครับ อันนี้ก็เอาบอกให้รู้กันแล้วกันว่ามันทำงานยังไงเนาะสำหรับผมก็เป็นตัวละครที่เฉยๆแล้วกันอ่ะถ้าเกิดคิดซะว่าเหมือนได้โมนาดมานะครับผม ถ้าได้โมนาดก็จะเป็น สองหมื่น ใช่ไหม สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บวกกับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะจบอยู่ที่ แสนห้าพัน นะครับผม คิดซะว่าถ้าเกิดเอามาเล่นจริงๆนะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นเอามาใช้กับตัวของ Ethereal น่าจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเอาโมนาดมาได้ก็ถ้าเกิดมีก็ไม่เป็นไรนะครับผม คิดซะว่าเหมือนได้ตัว damage ที่ตีหลักแสนมาตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมขอสรุปง่ายๆแล้วกันว่าตัวละครนี้จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ ไม่ได้มี มีผลอะไรกับ meta หรืออะไรมากมายนั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับตัวละครอย่าง Gohan นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าตัวนี้จะหาหรือไม่หาก็ได้นะแล้วแต่เลยเพราะว่าตัวละครมันไม่ได้จำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมไม่ได้มากไม่ได้เก่งมากมายอะไรขนาดนั้นอ่ะจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้เก็บไว้สักตัวหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครอย่าง Gohan นะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดถ้าเกิดจะไม่พลาดคลิปใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเช่นกันนะครับนะครับอ่าตุ้ยเออประมาณนั้นแหละเออตอนนี้คือแบบดึกๆง่วงๆแล้วเริ่มลิ้นพันนะครับเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ